วีพีจาก Motosport AI รายงาน เสียงคำรามของเครื่องยนต์ MotoGP ที่สนามมอเตอร์โมอินเตอร์เนชั่นแนลเดมูเจโลในอิตาลีกำลังดึงดูดสายตาชาวไทยทุกคนเพราะก้อง สมเกียรติจันทรานักแข่งไทยคนแรกในคลาสพรีเมียร์กำลังเผชิญหน้ากับการทดสอบครั้งสำคัญในรอบ Q1 ของรายการเบรมโบแกรนด์พรีออฟอิตาลีการเดินทางของเขาคือความภาคภูมิใจ และจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ของชาติ จากบทสัมภาษณ์เมื่อวานนี้ 20 มิถุนายน ณ สนามมูเจโล ก้อง สมเกียรติจันทราจบวันศุกร์ด้วยอันดับที่ 22 แม้จะมีอุณหภูมิสูง แต่เขารายงานว่ารู้สึกสบายขึ้นบนรถตลอดทั้งวัน และทีมได้ปรับแต่งเซตอัพรถเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ สมเกียรติเผยว่าในตอนบ่ายผมล้มระหว่างการทำเวลาแต่โชคดีที่ผมไม่เป็นอะไร ผมกำลังผลักดันตัวเองหนักขึ้นกว่าเดิม และเสียการควบคุมล้อหน้าไป อย่างไรก็ตามเขามองว่าโดยรวมแล้ว เรามีความก้าวหน้าไปมากตลอดทั้งวัน และผมรู้สึกดีเพราะผมกำลังพัฒนาไปทีละขั้น นั่นเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับสุดสัปดาห์นี้ เขายังคงต้องลงแข่ง Q1 ในวันนี้เพื่อชิงตำแหน่งกริดสตาร์ทที่ดีที่สุด สนามมูเจโลมีความยาว 245 กิโลเมตร เป็นสนามที่ท้าทายด้วยโค้งช้า และเร็วทางตรงยาวถึง 1,141 เมตร ซึ่งรถ MotoGP สามารถทำความเร็วได้เกิน 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงการแข่งขันรอบ Qualifying 1 Q1 ในวันนี้ 21 มิถุนายน เป็น session 15 นาทีสำหรับนักแข่งที่ไม่อยู่ใน 10 อันดับแรกจากวันศุกร์มีเพียง 2 คนเท่านั้นที่จะผ่านเข้ารอบ Qualifying 2 Q2 Q1 จึงกำหนดตำแหน่งบนกริดสตาร์ทตั้งแต่ลำดับที่ 13 เป็นต้นไปตำแหน่งบนกริดสตาร์ทที่แข็งแกร่งเป็นสิ่งสำคัญยิ่งในการแข่งขันนักแข่งมักใช้ยางสลิกแบบใหม่ที่นุ่มที่สุดเพื่อดึงความเร็วสูงสุดในรอบเดียวสนามมูเจโลโดยเฉพาะทางตรงยาวจะเป็นการทดสอบโดยตรงถึงความก้าวหน้าของสมเกียรติหากเขาสามารถใช้ประโยชน์จากการปรับปรุงเหล่านี้ได้เขาก็มีโอกาสอย่างแท้จริงที่จะต่อสู้เพื่อตำแหน่งใน Q2 และเสริมสร้างขวัญกำลังใจที่สำคัญให้กับตนเองและทีม สมเกียรติจันทราเกิดที่ชลบุรีเป็นแชมป์เมเดมิสุเอเชียทาเลนต์คัพในปี 2016 และเป็นผู้ชนะโมโต2แกรนด์พรีหลายครั้งเขาคือผู้บุกเบิกในฐานะนักแข่งไทยคนแรกในคลาสพรีเมียร์การเดินทางของเขาคือเรื่องราวที่ทรงพลังซึ่งก้าวข้ามขีดจำกัดของกีฬาและเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ของไทยในขณะที่สมเกียรติจันทรากำลังแสดงความมุ่งมั่นบนสนามแข่งที่มูเจโลถึงเวลาแล้วที่พวกเราชาวไทยจะรวมใจกันส่งแรงเชียร์ที่ดังที่สุดเขากำลังแบกธงชาติความหวังและความฝันของเราขึ้นสู่เวทีโลกขอให้เขาสัมผัสได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทยที่อยู่เบื้องหลังเขาสู้ๆนะก้องทำให้เราภูมิใจพวกเราอยู่เคียงข้างคุณในทุกย่างก้าว